ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำ ข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานประกันสังคมนะครับวันนี้เนี่ยเขาได้เพิ่มช่องทางการรับชำระเงินสมทบของผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ โดยสามารถชำระผ่านบนมือถือระบบแอปพลิเคชัน แอร์เพย์ นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเขาเริ่มใช้ระบบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้กับเรานะครับคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับและอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งนะครับเท่านี้คุณผู้ชมก็ไม่พลาดที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกับเราในคลิปต่อไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาได้ร่วมมือกับบริษัท แอร์เพย์ ประเทศไทยจำกัดให้บริการรับชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน แอร์เพย์ ซึ่งได้เปิดให้บริการแล้ววันนี้นะครับโดยผู้ประกันตนเนี่ยสามารถชำระเงินสมทบและเงินสมทบเพิ่มเติมเนี่ยในงวดเดือนปัจจุบันและชำระเงินสมทบงวดเดือนล่วงหน้าชำระล่วงหน้าได้ไม่เกิน สิบสอง งวดเดือนนะครับรวมชำระเงินสมทบได้ไม่เกิน สิบสาม งวดเดือน กรณีเงินสมทบเพิ่มเติมชำระได้ไม่เกินเดือนละ หนึ่งพัน บาทและไม่สามารถชำระเงินสมทบและเงินสมทบเพิ่มเติมงวดเดือนย้อนหลังได้นะครับตรงนี้ชำระย้อนหลังไม่ได้เพียงผู้ประกันตนเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แอร์เพย์ และลงทะเบียนใช้งานด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือก็สามารถชำระเงินสมทบได้ทันทีแล้วนะครับ โดยแอปพลิเคชัน แอร์เพย์ เนี่ยสามารถรองรับระบบปฏิบัติงานทั้งระบบ Android และระบบ iOS สามารถชำระได้ทั้ง Wallet และ แอร์เพย์ และการผูกบัญชีเงินฝากธนาคารในแอปพลิเคชัน แอร์เพย์ เพื่อหักบัญชีเงินฝากธนาคารเนี่ยผู้ประกันตนสามารถผูกบัญชีเงินฝาก ของธนาคารได้ถึง เก้า แห่งนะครับได้แก่ธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทยธนาคารทหารไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารธนชาตธนาคารออมสินและธนาคาร Land and House ฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับและสามารถพิมพ์ใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยตนเองนะครับจากเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช อี อาร์ ซี นะครับ ในวันถัดจากวันที่เราเนี่ยชำระเงินตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปผู้ประกันตนสามารถติดต่อสอบถามการสมัครใช้บริการหรือแจ้งปัญหาได้ที่ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ของบริษัท แอร์เพย์ ประเทศไทยจำกัด Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หรือที่อีเมล service at airpay dot in dot th ก็ได้นะครับ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอร์เพย์ ที เอช สแลช นะครับ หากผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ มีข้อสงสัยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม โทรศัพท์ หนึ่งห้าศูนย์หก ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ หรือที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาได้ทั่วประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้คุณผู้ชมที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ หรือผู้ที่มีอาชีพอิสระนะครับ สามารถใช้บริการชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน แอร์เพย์ ได้แล้วนะครับ โดยสามารถชำระเงินสมทบและเงินสมทบเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ถ้ามีในงวดปัจจุบันและชำระเงินสมทบงวดเดือนล่วงหน้าไม่เกิน สิบสอง เดือน รวม สิบสาม เดือนนะครับ และกรณีสมทบเพิ่มเติมเนี่ยชำระได้ไม่เกินเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะชำระเงินสมทบเป็นเงินเพิ่มเติมงวดเดือนย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ